สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้น หัวข้อใหม่นะคะ ก็คือหัวข้อรากที่2นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรานักเรียนอาจจะเคยเห็นเนาะเคยเห็นใน บทที่แล้วนะคะ ที่เรา เรียนเรื่องพีทาโกรัสไปเนาะว่าไอ้คำว่า จำนวนอะไรที่มันยกกำลังสองแล้วได้จำนวนนี้อะไรแบบเนี้ยอาจจะคุ้นเคยไปแล้ว แล้วก็ครูก็สอนให้พวกเราได้ถอดรากนะคะ โดยใช้เครื่องคิดเลขไปแล้วนะคะ อย่างเช่น รากที่2ของ25อย่างเงี้ยครูก็ พานักเรียนถอดเขาเรียกว่าอะไรถอดรูทออกมาแล้ว กดเครื่องคิดเลขออกมาได้5เนาะแต่ว่าวันนั้นครูก็อาจจะยังไม่ได้อธิบายความหมาย อย่างละเอียดให้นักเรียนฟัง ทีนี้วันนี้เรามาขึ้นหัวข้อนี้ครูก็จะมาอธิบาย บทนิยามนะคะแล้วก็ความหมายของรากที่2ให้นักเรียนฟังเนาะเรามาดูที่นิยามของรากที่2กันเลย เขาบอกว่าให้ a แทนจำนวนจริงบวกใดๆหรือ0นะคะจำนวนจริงบวกใดๆก็ตั้งแต่1ขึ้นไปเนาะ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆเลยนะทีนี้รากที่2ของ a คือจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้ a ความหมายของคำว่ารากที่2ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง2แล้วได้ a นะคะก็อย่างเช่น รากที่2ของ49นะคะก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง2แล้วได้49ซึ่งอะไรล่ะยกกำลัง2ได้49ก็คือ7นั่นเองถูกไหม7ยกกำลัง2ก็ได้49ทีนี้นอกจาก7แล้วมันยังมีอีกตัวนึงก็คือ ลบ7นะคะก็คือจำนวนที่เป็นบวกกับจำนวนที่เป็นลบเนาะโอเคไหมอันเนี้ยแสดงว่า7กับลบ7เนี่ยก็จะเป็นรากที่2ของ49นั่นเอง ต่อไปรากที่2ของ4นะคะรากที่2ของ4ก็คือจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้4คืออะไรล่ะยกกำลัง2แล้วได้4อันนี้ก็คือแบบง่ายมากๆเลย คือเลขอะไร มันคือเลข2นั่นเอง2ยกกำลัง2ก็ได้4นอกจาก2แล้วมันก็ยังจะมี ลบ2ด้วยเนาะโอเคต่อไปรากที่2ของ81ก็คือจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้81นะคะ มันก็คือเลขอะไรคะ มันก็คือเลข9นะคะ9 9 81กับลบ9นั่นเองโอเคอันนี้คือแบบ ความหมายของนิยามของรากที่2เนาะทีนี้เรามาดูตรงสรุปบ้างสรุปนะคะเราจะเห็นได้ว่าจาก3ตัวอย่างนี้ก่อนแล้วกันจะเห็นได้ว่ารากที่2ของจำนวนต่างๆมันจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ราก มันจะมีอยู่ทั้งหมด2รากนะคะซึ่งเป็นรากที่เป็นบวกนะคะก็คือกลุ่มนี้ กับรากที่เป็นลบนั่นเองทีนี้ข้อสรุปเขาก็เลยสรุปมาให้เราเรียบร้อยแล้วว่า ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวก รากที่2ของ a จะมี2รากก็คือรากที่2นะคะที่เป็นบวกนะคะ ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้เราจะอ่านว่า root root นะคะ root a นะคะ แล้วก็2รากที่2ที่เป็นลบนะคะ ซึ่งจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์มีเครื่องหมายลบข้างหน้านะคะ แล้วก็ใส่ root a แบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึง เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ0รากที่2ของ a ก็คือ0นะ ในกรณีนี้คือถ้าสมมุติเขาให้หารากที่2ของ0มันก็จะมีค่าเพียงแค่ค่าเดียวนะคะ ก็คือ0นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปมาดูตัวอย่างจงหารากที่2ของ36ให้นักเรียนลอง แต่บางคนน่าจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละ รากที่2ของ36นะคะ ครูจะเขียนแบบติด square root ก่อนรากที่2ของ36ตัวแรกที่เป็นบวกนะคะ ก็คือ root 36ซึ่งถอดออกมาได้ก็คือ6นั่นเอง อันนี้ก็คือรากที่เป็นบวก ต่อไปมันมีอีกรากหนึ่งใช่ไหมคะ ตามที่เราสรุปเมื่อกี้ก็คือรากที่เป็นลบนะคะ ลบ root 36นะคะ ซึ่งก็คือลบ6นั่นเอง ที่ได้ลบ6เพราะว่ามันมีลบข้างหน้าเนาะ ส่วนตรง root 36เนี่ยก็ถอดออกมาได้6เหมือนกับข้างบนเลย ดังนั้นเราก็จะสรุปว่ารากที่2ของ36ก็คือ6กับลบ6นั่นเองค่ะ ต่อไปรากที่2ของ100ง่ายมากๆเลย ได้ square root 100กับลบ square root 100ใช่ไหมคะทีนี้เรามาคิดเลข root 100มันถอดออกมามันก็คือ10ส่วนลบ root 100ก็จะได้ลบ10นั่นเอง ดังนั้นรากที่2ของ100ก็คือ10กับลบ10เนาะ ต่อไป รากที่2ของ 0.1 0.01 มันเป็นทศนิยมละ 0.01 กับลบ root 0.01 นักเรียนคิดว่าจำนวนอะไรที่มันยกกำลัง2แล้วมันได้ 0.01 เวลาคิดจำได้ไหมครูบอกว่าให้เราคิดแค่ตัวเลขเนาะ มันเป็น1ดูว่าอะไรคูณกันแล้วได้1จำนวนที่คูณกันแล้วได้1ก็คือ1ใช่ไหมคะ1คูณ1ก็ได้1แต่ทีนี้เราต้องการคูณแล้วให้มันได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดจากทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ คูณกับทศนิยม1ตำแหน่ง ก็จะได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ดังนั้นจำนวนที่คูณกันแล้วได้ 0.01 ก็คือ 0.1 คูณกับ 0.1 นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราก็จะถอดรูท 0.01 ออกมาได้เป็น 0.1 นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะได้เป็นลบ 0.1 โอเค เรียบร้อย ต่อไป รากที่2ของ15 รากที่2ของ15นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รากที่2ของ15นะคะ ก็คือ square root 15 กับลบ square root 15 นะคะ ทีนี้นักเรียนก็ลองมาหาว่าจำนวนที่มันยกกำลังสองแล้วมันได้เท่ากับ15มีไหมที่เป็นจำนวนเต็ม จะเห็นได้ว่าไม่มีนะคะไม่มีดังนั้นรากที่2ของ15เราก็คือถอดรูทไม่ได้อะเราก็ตอบแบบนี้เลยก็คือติดไว้เป็นรูท15กับลบรูท15นั่นเอง โอเคนะเรียบร้อยอันนี้ก็คือไม่ต้องถอดตอบแบบนี้เลย ทีนี้ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ใบงานที่6นะคะให้เราหารากที่2ของจำนวนต่อไปนี้นักเรียนก็ทำเหมือนตัวอย่างเลย คล้ายๆตัวอย่างดูตัวอย่างมานี่แบบเนี้ยหารากที่2ของ100โอเคเราก็เขียน ออกมาแบบนี้ได้เลยคิดว่านักเรียนน่าจะพอทำกันได้อยู่เนาะ โอเคนะ เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปเนาะคุณครูก็สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนเนาะแล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ